โอเค อันนี้คือ รถที่ ไม่มีคนขับครับเป็นระบบอัตโนมัตินี่เราอยู่หน้ารถนะฮะเนี่ย
Doors are closing.
หัวรถเลย นี่ เราสามารถมาชมวิวด้านหน้ารถได้เลย ไฮโซ โอเค ตอนนี้เรามาถึงสถานีโพรมินาดแล้ว เรากำลังจะลงจากรถเพื่อไปชม Singapore Flyer นะครับ โอ้ เห็นวิวชัดเจน
Promenade.
พ่อลง สถานีโล่งโจ้ง นี่คือสายสีส้มนะครับ สายใหม่ของ Singapore นะครับ สถานีจะหรูหรานิดนึง
Promenade New Line
โอเคครับ นี่เรามาถึง Singapore Flyer นะครับ เราจะนั่งไอ้เจ้าแคปซูลเนี่ยครับขึ้นไปข้างบน